สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ผมเบจคนเดินป่านะครับผมวันนี้เนี่ยผมก็จะพาพี่ เอฟ ซี เนี่ยไปเยี่ยมน้องพัดกันนะครับ ผมเนี่ยไม่ได้ไปหาน้องพัดเนี่ยค่อนข้างที่จะนานแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าน้องพัดเนี่ยกับแม่เขาเนี่ยใช้ชีวิตอยู่กินยังไงนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยแม่น้องพัดกับน้องพัดเนี่ยอยู่ที่แคมป์คนงานนะครับพี่จินดาเนี่ยก็ได้พาไปอยู่ที่แคมป์คนงานนะ ผมเองเนี่ยก็ไม่ได้ไปเนี่ย เป็นเดือนแล้วนะทุกคน ซึ่งผมจะไปดูว่าเขาใช้ชีวิตอยู่กินกันยังไงนะครับผม ก็ตอนนี้เนี่ยผมก็อยู่บ้านพี่จินดานะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะขับมอเตอร์ไซค์เนี่ย ไปหาที่แคมป์นะครับผม ไม่รู้ว่าเขาเนี่ยจะอยู่หรือเปล่า แล้วก็อีกอย่างนะทุกคน น้องพัดเนี่ยก็เรียนแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวหาด้วยนะ ไปทุกคนเดี๋ยวเราไปเลยดีกว่านะครับ ก็ก่อนไปรับชมคลิปนะครับ ผมขอคนละหนึ่งไลค์นะครับหนึ่งแชร์หนึ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยได้ทำคลิปต่อไปนะครับ โอเค ทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยไปเลยดีกว่าครับผมไป โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยไปหาน้องพัดกันเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะถ่ายบรรยากาศให้พี่ เอฟ ซี ดูนะครับผมแล้วก็ต้องขออภัยนะพี่ๆเนี่ยอาจจะได้ยินเสียงลมนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยขับมอเตอร์ไซค์นะครับ นี่นะบรรยากาศเนี่ยโคตรสวย แล้วก็ฝนเนี่ยเหมือนจะตกเลยนะ ไม่รู้ว่าที่พี่นาพาไปเนี่ยอยู่ไกลหรือเปล่านะครับ ไว้ กดโดนปิดๆเลย โอ้โหคือแบบบรรยากาศสวยมาก ตอนนี้เนี่ยก็ตอนเย็นแล้วนะครับ โอเคครับพี่ เอฟ ซี ครับ เดี๋ยวเราเนี่ย ไปเจอกันตอนถึงบ้านน้องเลยดีกว่าครับผมไป โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยจะมาซื้อของกินให้น้องพันธุ์นะครับ เดี๋ยวเราเนี่ยจะเลือกขนมนะ ขนมเนี่ยมีเยอะแยะเลยนะครับพี่ เอฟ ซี ครับ เดี๋ยวเอานมสองกล่อง ไม่รู้ว่าน้องพัดเนี่ยจะอยู่หรือเปล่านะครับ นี่นะ เดี๋ยวซื้อเบอร์ให้น้องกินได้ทุกคน เวลาอยู่มาอ้อนด้วยเวลาอยู่นะทุกคืนนะ โอ้ย ซื้อทาโร่ ซื้อน้ำส้มด้วยนะครับพี่ เอฟ ซี เดี๋ยวดูก่อน ซื้ออะไรกินพี่นะ เดี๋ยวผมซื้อมาม่าไปด้วยนะ โอเค แค่นี้ก็น่าจะพอนะครับพี่ครับ จะลากันด้วย โอเคครับพี่ เอฟ ซี เดี๋ยวเราเนี่ยซื้อให้ แค่นี้นะครับ ไม่รู้ว่าน้องแกเนี่ยจะอยู่หรือเปล่านะครับผมโอเค ไปครับพี่ เอฟ ซี ตอนนี้เนี่ยผมก็ถึงหน้า ปากทางแล้วนะครับ ตรงนี้เป็นแคมป์คนงานใช่ไหมพี่จินดา
ใช่ เธอคืองาน
น้องพัดอยู่ปะ
ไม่รู้ว่าน้องพัดไปโรงเรียนกลับมาหรือยังนะ
อืมตอนนี้เนี่ยก็สี่โมงเย็นแล้วนะครับ น้องเนี่ยน่าจะกลับมาแล้วนะ
สี่โมงเย็นก็น่าจะกลับมาแล้วนะ
นี่ทุกคนผมก็ซื้อให้ของกินเล็กน้อยนะครับ นานๆทีผมจะมานะ อืม ตรงไหนพี่นะ
เดี๋ยวกลับมาแล้วแป๊บนึงนะ เดี๋ยวไปแล้วค่ะ
โอเค เดี๋ยวพี่ดาไปร้านค้านะครับ เดี๋ยวผมจะรอนะ เดี๋ยวรอนี้นะพี่ดา เดี๋ยวรอนี้นะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าน้องพัดอยู่ไหน โอเคครับพี่ เอฟ ซี เดี๋ยวผมเนี่ยจะขอนั่ง รอตรงนี้ก่อนนะครับ ไม่รู้ว่าน้องพัดเนี่ยอยู่ที่ไหนนะ ตอนนี้พี่ดาเนี่ยไปร้านค้านะครับ อือหือ นี่ก็น่าจะเป็นแบบบ้านคนคนงานหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ อันนี้คือผมเนี่ยมาครั้งแรกนะครับ ไม่รู้ว่าน้องพัดเนี่ยอยู่ที่ไหนกับแม่นะครับ โหทุกคน ลมแรงมาก ก็คือแบบลมแรงมากเลยนะครับ ฝั่งนู้นหรือเปล่าไม่รู้นะ ไป เดี๋ยวผมเนี่ยไปนั่งรอพี่ดากลับมาก่อนดีกว่านะครับ พี่พี เอฟ ซี ครับตอนนี้นะเหมือนผมเจอเด็กคนหนึ่งนะคล้ายๆกับน้องพัดเลยนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยพี่จินดาเนี่ยก็ยังไม่มาเลยนะครับแล้วก็ ฝนเนี่ยเหมือนจะตกเลยนะ ฝนตกปล่อยๆแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าใช่น้องพัดหรือเปล่า น้องพัด อยู่กับใคร ลุงสวัสดีครับ มานี่ก่อนมา โหทุกคนน้องพัดอยู่นี่นะครับ อยู่กับลุงเหรอ เพิ่งเลิกเรียนใช่ไหมสวัสดี
สวัสดีครับ
ครับผมมามานี่มาเดี๋ยวมานั่งกับพี่มาโอ้ไม่เจอตั้งนานแล้วเนี่ย สบายดีเปล่า แม่ด้วย
แม่ไปทำงาน
แม่ไปทำงาน กินข้าวยังเพิ่งเลิกเรียนใช่ป่ะ แม่ไปทำงานเหรอ แม่ไปทำที่ที่ไหนรู้ป่ะ
อืม
ไม่รู้เป็นไงเรียนสนุกไหม ฮะเดี๋ยวนั่งตรงนี้นะ ไปเรียนสนุกป่ะ เจอเพื่อนเยอะป่ะ แล้วนี่คืออะไรนะ พี่ดูได้ป่ะ อืมทุกคนคือ ของเล่นนะเป็นการ์ด การ์ดของเล่นนะครับ
ไป ไป
ชอบเล่นเหรอ เก็บไว้ เป็นไงอยู่นี่สนุกป่ะ สนุกใช่ไหม สบายดีป่ะอยู่ตรงนี้ ยังมือกี่เดี๋ยว ก็คือน้องเนี่ยคือแต่งตัวที่แบบดูดีเลยนะครับพี่ เอฟ ซี นี่นะผมเนี่ยไม่ได้มาหาน้องพัดเนี่ยค่อนข้างที่จะนานเลยนะครับ เนี่ยพี่ซื้อของกินมาให้ กินข้าวยังได้กินอะไรอ่ะ ยังไม่ได้กินเลยใช่ไหม นี่นะ โอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาหยิบให้น้องกินนะครับ นี่นะครับตอนนี้น้องเนี่ยกินนมแล้วนะแกกินขนมเลย แกกินขนมเลย ก็วันนี้เนี่ยก็ไม่ได้เข้าป่าที่ไหนนะมาเที่ยวหา น้องพัดนะครับ ทิ้งไว้ตรงนั้นก่อนนะเดี๋ยวพี่เก็บให้ก็ได้ เนี่ยอยากกินขนมแล้วหยิบในข้างในเลยนะ ส่วนมาม่านะเก็บไว้ต้มกินนะ นี่นะทุกคนก็คือผมเนี่ยไม่ได้มาหาน้องพัดเนี่ย นานมากๆเลยนะ ไม่รู้ว่ากี่เดือนนะ ก็ผมมาครั้งแรกนะ แต่ว่าแม่น้องเนี่ยยังไม่กลับมาเลยนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นแคมป์คนงานนะครับ เจอแต่คุณลุงนะครับ ส่วนแม่น้องเนี่ยน่าจะไปทำงานนะ เดี๋ยวไปถามคุณลุงดีว่าทำอะไร เดี๋ยวผมจะให้น้องพัดเนี่ยนั่งกินขนมก่อนนะครับ ทำอะไรมังจ้อ
นะ
ทำอะไรครับ
ข้าว
ฮะ
ข้าว
ทำกับข้าวเหรอ
อืม
ลุงแกเนี่ยก็กำลังทำกับข้าวนะครับ อืมทำอะไรกินวันนี้
ไม่มีอะไรกิน
อ๋อนี่นะมีผักนะทุกคน นี่น่าจะเป็นผักกูดแล้วก็
กบ
ใบน่าจะเป็นใบส้มปล่อยผมไม่รู้นะที่มันเปรี้ยวๆ
มันก็ปล่อย
ใช่ไหมครับ
ใช่
อืม ใบส้มปล่อยนะครับ แม่น้องพัดไปทำงานเหรอ
อืมไปทำงานอยู่ยังไม่ได้กลับมา
อ๋อไป ยังไม่กลับมา
อืม
อืม โอเคทุกคน เดี๋ยวเราให้ลุง
กลับมาห้าโมงกว่าๆนู่น
อ๋อ กลับมาห้าโมงกว่าๆเดี๋ยวให้ลุงเนี่ยทำกับข้าวนะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะ ไปนั่งคุยกับน้องพัดนะครับผม อร่อยไหมน้องพัด อร่อยใช่ไหม อืมเนี่ยกินเยอะๆ เดี๋ยวทุกคนผมขออนุญาตตั้งกล้องนะเดี๋ยวผมจะไปนั่งคุยกับน้องนะครับ โอเค มุมนี้แหละพอดี ชอบด้วย เดี๋ยวพี่แกะให้ อยู่นี่สนุกป่ะ สนุกใช่ไหม เมื่อกี้พี่ไปถามลุงว่าเดี๋ยวแม่กลับมาห้าโมงใช่ป่ะแม่ไปทำงานไหนดูป่ะ ไม่รู้ เดี๋ยวผมจะนั่งคุยแล้วก็นั่งกินกับน้องไปเลยดีกว่านะครับหยิบแล้ว อืม เอ้า ก็ ก็คือตอนนี้เนี่ย พี่จินดาเนี่ยยังไม่มาเลยนะครับ อร่อยป่ะ เอาน้ำส้มป่ะ น้ำส้มป่ะ เดี๋ยวจะไว้กินนะ แล้วนี้มีนมอีกกล่องนะ จะไว้กิน นี่นะทุกคน ก็คือสมัยเด็กๆเนี่ยเราเนี่ยชอบเล่นกันนะเป็นการ์ด ของเล่นนะครับพี่ๆครับ เป็น อาร์ โอ วี นะ สมัยผมเด็กๆเนี่ยผมก็เล่นอยู่นะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยโตละไม่ได้เล่นแล้วนะครับผม อะไรปะเอาไปปะเนี่ยแกเองนะ อืมไข่แกงอะไรวะหอม นี่นะลมแรงมากเลยนะ อะไรปะ น้องน่าจะเพิ่งเลิกเนี่ยเสื้อใส่ดีๆน่าจะปล่อยให้มันเลอะนะเข้าใจป่ะ อืมเอากินขนม อืม อร่อยอร่อยป่ะ ชอบ กินกินเยอะๆนานๆทีพี่จะได้มา กินเยอะเดี๋ยวพี่จะนั่งอีกสักบ้านนึง พี่จินดาเนี่ยก็ไม่น่ากลับมานะทุกคน น่าจะกลับบ้านเลยนะเมื่อกี้เขาโทรมานะ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยมา ขอนั่งคุยกับน้องก่อนนะครับผม เดี๋ยวสักพักหนึ่งเดี๋ยวผมก็จะกลับแล้วนะเดี๋ยวนั่งอยู่กับน้องสักพักหนึ่งจะนั่งรอดูแม่น้องด้วยนะว่า แม่น้องเนี่ยจะกลับมาตอนไหนนะครับโอเคครับผม ก็โอเคพี่พี เอฟ ซี น้องเนี่ย แม่น้องยังไม่กลับมาเลยนะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะไปส่งน้องแล้วนะ ผมก็จะเดินทางกลับบ้านแล้วก่อนที่ฝนเนี่ยจะตกแรงกว่านี้นะครับ ไป ไปน้องพัด ไปเดี๋ยวพี่เดินไปส่ง อยู่นี่ก็อย่าดื้อนะเข้าใจป่ะ ว่างๆเดี๋ยวพี่มาเที่ยวหาบ่อยๆนะ อ่ะขนมเก็บไว้กินนะน้ำส้มก็เก็บไว้ให้แม่ด้วยมาม่าเนี่ยก็เก็บไว้ต้มกินนะไป เมื่อกี้ขออภัยนะทุกคนลิ้นพันกันเลยนะ เดี๋ยวให้น้องเนี่ยเก็บไว้ต้มกินหนักป่ะเดี๋ยวพี่หน่อย หนักป่ะ <laughs> ไปกินขนมก่อน แม่ก็ยังไม่กลับมาเลยนะ ก็ตอนนี้ก็อยู่กับคุณลุงเขานะครับ อืม เก็บไว้เดี๋ยวพี่กลับแล้วนะ เดี๋ยวพี่มาเที่ยวใหม่นะ มึงจะออกกลับแล้วครับผม ก็โอเคครับพี่ เอฟ ซี ครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะขอตัวเดินทางกลับบ้านแล้วนะก่อนที่ ฝนเนี่ยจะตกแรงไปกว่านี้นะเพราะว่าตอนนี้เนี่ย ฝั่งนู้นนะครับฝนเนี่ยเริ่มมาแบบปล่อยๆแล้วนะครับ <coughs> ใช่แต่ว่าที่นี่นะบรรยากาศดีมากนะที่นี่ต้องบอกเลยนะครับว่า อ่าอยู่ห่างกับหมู่บ้านผมเนี่ยค่อนข้างที่จะไกลนะผมเนี่ยต้องขับมอเตอร์ไซค์มานะครับ ที่น้องอยู่เนี่ยก็ติดๆกับถนนเลยนะ ก็โอเคทุกคน สำหรับคลิปนี้นะผมก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้พี่ๆท่านใดนะครับที่ชอบก็ขอ คนละหนึ่งไลค์นะครับหนึ่งแชร์หนึ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยได้ทำคลิปต่อไปนะครับโอเคครับพี่ เอฟ ซี เดี๋ยวเราเนี่ยไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมไป